ขออนุญาตปลดก่อนนะครับ ตัวอ้วนเลยครับผม ได้ปีกเม็ดใหญ่นะครับผม ไปเลย เร็วเร็ว กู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  อ่า ปั๊บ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  โอ้ยพอแล้ว เฮ้ยเอา เอาไปที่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  เอาเอา ดูครับดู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 ว่า มีอะไรบ้างนะครับผมเดี๋ยวขออนุญาต มากล้องหน้านะครับ มีอะไรดีมั่งเอ่ย ดูดู บ้านะครับตะเกียบ ถี่นะครับผม ดูแข้งดูแข้งหน่อยครับ แต่ก็เพื่อนๆ เอาครับแต้มนี้ก็สวยงามครับผม จะเป็นนกลูกหรือเปล่าผมก็ไม่รู้นะครับ แต่ว่าเขา คูสุดยอดเลยครับผม ผมว่าจะกลับบ้านแล้วนะครับผมแต่เผอิญ เขานกผม ครูจัดนะครับผมก็เลย มองขึ้นไปอ้าว มาพอดีเลยครับผมเนาะ จัดไปอีกหนึ่งแต้มครับเจ้าพารวยนะครับผมเอา เอาเลย จัดดู จัดดิโอ้โอ้กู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 พารวยโอ้ โอ้ โอ้พารวย พารวยอ่าไม่เอาซะแล้วนะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณมากนะครับผมก็ สวยงามครับผม ไม่ว่าจะเสียงดีหรือไม่ดีก็จะเลี้ยงไว้ก่อนนะครับผมขุนไว้ก่อนขุนไว้ก่อนนะครับ อย่างน้อยๆก็เป็นแต้มของพารวย ดูครับดูโหนกคิดว่าจะเป็น สองกุ๊กนะครับผมเนาะ เพื่อนว่าไงครับ โอเคนะครับผม ก็คามก็ ไม่มีเท่าไหร่นะครับผมเนาะ สำหรับคลิปนี้ฝากไว้ด้วยเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ